จ้ะ ขอบคุณหลายๆจ้ะขอบคุณ AI ขอบคุณที่ให้ ยายตึงมี ส่วนหนึ่งของบริษัท สู้ๆคือเก่าจ้า ที่ยายตึง ได้ทำมายายตึงเป็นส่วนหนึ่งของ ขอบคุณพี่ๆน้องๆเฮา ที่ ให้กำลังใจยายตึง ให้พลังบวกกับยายตึงมายายตึงก็ขอบสู้ๆคือเก่าจ้า งานของ AI เนาะจ้ะเนาะ ก็ขอบคุณพี่น้องเฮาจ้ะฟ้อนขอบคุณพี่น้องเฮาพี่น้องจ้า สวัสดีค่ะขอบคุณหลายๆเลยจ้ะพี่น้องจ้าขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกบ้านทุกหลัง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ขอบคุณหลายๆด้วยจ้ะเด้อพี่น้องจ้า ยายตึงก็ขอฟ้อน สวัสดีค่ะขอบคุณหลายๆด้วยจ้ะพี่น้องจ้าขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกบ้านทุกหลัง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะหลังด้วยจ้ะเด้อขอบคุณค่ะ ยายตึงก็ขอจบแค่นี้นะจ๊ะเนาะจบคลิปแค่นี้นะจ๊ะเด้อ ยายตึงขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะพี่น้อง ที่ยายตึง ได้ทำมายายตึงเป็นส่วนหนึ่งของ นะจ๊ะเนาะ ของบริษัท AI นะคะขอบคุณหลายๆจ้ะขอบคุณหลายๆ ขอบคุณหลายๆด้วยจ้ะเด้อพี่น้องจ้า ยายตึงก็ขอฟ้อนสู้ๆ คือเก่าจ้า ลูกของหลาน AI เนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ ด้วยจ้ะเด้อ ขอบคุณมากๆ นะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจจ้ะ ขอบคุณพี่ๆ น้องๆ เฮาทุกบ้านทุก ต้อนรับที่ยายตึงได้เข้าเป็นพนักงานของ AI เนาะจ้ะเนาะ ก็ขอบคุณพี่น้องเฮาจ้ะ ฟ้อนขอบคุณพี่น้องเฮา พี่น้องจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้ะ ขอบคุณพี่ๆ น้องๆ เฮา พี่น้องทั่วโลก ทั่วประเทศ ทั่วประเทศ ทั่วโลก ยายตึงก็ขอบคุณหลายๆ จ้ะพี่น้องมากๆ จ้ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ขอบคุณพี่น้องทุกสู่ทุกคน ขอบคุณ AI ขอบคุณหลายๆ จ้ะ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะพี่น้องจ้า ขอบคุณพี่ๆ น้องๆ ทุกบ้านทุกหลัง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ต้อนรับที่ยายตึงได้เข้าเป็นพนักงาน ขอบคุณหลายๆ สวัสดีค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะพี่น้องจ้า ขอบคุณพี่ๆ น้องๆ ทุกบ้านทุกหลัง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ลูกของหลาน AI เนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณมากๆ นะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจจ้ะ ขอบคุณพี่ๆ น้องๆ เฮาทุกบ้านทุก ลูกของหลาน AI เนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณมากๆ นะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจจ้ะ ขอบคุณพี่ๆ น้องๆ เฮาทุกบ้านทุก ต้อนรับที่ยายตึงได้เข้าเป็นพนักงานเนาะจ้ะเนาะ ของบริษัท AI นะคะ ขอบคุณหลายๆ จ้ะ ขอบคุณหลายๆ จ้ะ ขอบคุณ AI ขอบคุณที่ให้ยายตึงมีส่วนหนึ่งของบริษัท ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะพี่น้องจ๋า ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะพี่น้องจ๋า ขอบคุณหลายๆ จ้ะ ขอบคุณพี่ๆ น้องๆ เฮา พี่น้องทั่วโลก ทั่วประเทศ ทั่วประเทศ ทั่วโลก ยายตึงก็ขอบคุณหลายๆ จ้ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ จ้ะ ขอบคุณพี่ๆ น้องๆ เฮา พี่น้องทั่วโลก ทั่วประเทศ ทั่วประเทศ ทั่วโลก ยายตึงก็ขอบคุณหลายๆ จ้ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะพี่น้องจ๋า ขอบคุณพี่ๆ น้องๆ ทุกบ้านทุกหลัง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ มากๆจ้ะขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ขอบคุณพี่น้องทุกสู่สุคน ขอบคุณ AI ขอบคุณหลายๆจ้ะขอบคุณหลายๆที่ต้อนรับที่ยายตึงได้เข้าเป็นพนักงาน
หลังนี้จ้ะเด้อขอบคุณค่ะยายตึงก็ขอจบแค่นี้นะจ้ะเนาะจบคลิปแค่นี้นะจ้ะเด้อยายตึงขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะพี่น้อง
สวัสดีค่ะ ขอบคุณหลายๆเลยจ้ะพี่น้องจ้าขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกบ้านทุกหลัง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะขอบคุณหลายๆจ้ะขอบคุณพี่ๆน้องๆเฮาพี่น้องทั่วโลกทั่วประเทศ ทั่วประเทศทั่วโลกยายตึงก็ขอบคุณหลายๆจ้ะพี่น้องงานของ AI เนาะจ้ะเนาะก็ขอบคุณพี่น้องเฮาจ้ะฟ้อนขอบคุณพี่น้องเฮาพี่น้องจ้ะขอบคุณหลายๆขอบคุณพี่ๆน้องๆเฮาที่ให้กำลังใจยายตึงให้พลังบวกกับยายตึงมายายตึงก็ขอบคุณหลายๆ
หลังนี้จ้ะเด้อขอบคุณค่ะยายตึงก็ขอจบแค่นี้นะจ้ะเนาะจบคลิปแค่นี้นะจ้ะเด้อยายตึงขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะพี่น้อง
จ้ะขอบคุณหลายๆจ้ะขอบคุณ AI ขอบคุณที่ให้ยายตึงมีส่วนหนึ่งของบริษัท
หลังนี้จ้ะเด้อขอบคุณค่ะยายตึงก็ขอจบแค่นี้นะจ้ะเนาะจบคลิปแค่นี้นะจ้ะเด้อยายตึงขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะพี่น้อง มากๆจ้ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ขอบคุณพี่น้องทุกสู่ทุกคน ขอบคุณ AI ขอบคุณหลายๆจ้ะ ขอบคุณหลายๆ ที่ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า ขอบคุณ คุณหลายๆจ้ะ ขอบคุณพี่ๆน้องๆเฮา